ผิวแพ้ง่าย เลือก skincare ยังไง ให้ผิวเราเนี่ยแข็งแรงขึ้น ถ้าอยากรู้ไปดูคลิปนี้เลยทุกคน สวัสดีทุกคนพบกับเราอีกแล้วกับช่อง EB บ้าบอ วันนี้พบกับซีรีส์ผิวดีด้วยมือเราอีกแล้ว ซึ่ง EP เนี่ยทุกคนก็ดำเนินมาถึง EP ที่ 2 แล้ว ซึ่ง EP ที่ 2 เนี่ยเราก็จะพูดถึงปัญหาของคนขี้แพ้นั่นเองก็คือปัญหาผิวแพ้ง่าย ซึ่งปัญหาผิวแพ้ง่ายเนี่ยทุกคนก็น่าจะเจอกันมาอยู่แล้ว ซึ่งเวลาใช้อะไรมันก็จะรู้สึกเอ้ยทำไมผิวแดงเกิดการระคายเคืองเกิดอาการแสบตลอดเวลา ดังนั้นคลิปนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงสาเหตุมาพูดถึงวิธีการจัด skincare routine ให้เอาชนะผิวแพ้ง่ายให้ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราจะมีหลักการยังไงบ้าง ซึ่งหลักการที่เรามาพูดในวันนี้สามารถเอาไปใช้ได้แบบง่ายๆเลยทุกคน เริ่มแรกเลยเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าตัวผิวแพ้ง่ายหรือว่า sensitive skin เนี่ยมันคืออะไร ซึ่งผิวแพ้ง่ายเนี่ยมันสามารถเกิดได้กับทุกสภาพผิวเลยทุกคน ไม่ว่าเราจะเป็นผิวมันผิวแห้งผิวผสม เราสามารถเกิดสภาวะผิวแพ้ง่ายได้หมดเลย ซึ่งสภาวะเนี้ยมันเป็นภาวะที่ไม่ได้อยู่ตลอดไป ถ้ารักษาถูกจุด เราก็จะสามารถทำให้มันหายไปได้ แล้วก็เราก็สามารถจัด skincare เพื่อป้องกันการเกิดผิวแพ้ง่ายได้นั่นเอง แล้วหลาย ๆ คนก็ยังสงสัยว่าเฮ้ยเราจะรู้ได้ไงว่าตอนนั้นเนี่ยเรากำลังเข้าสู่สภาวะผิวแพ้ง่ายแล้ว สังเกตง่ายๆเลย เราใช้ skincare เหมือนเดิมทำชีวิตเหมือนเดิมแล้วอยู่ดีๆเนี่ยผิวเกิดอาการแบบเฮ้ยทำไมมันแสบมันแดงขึ้น อันนี้ให้เราสังเกตตัวเองว่าเรามีพฤติกรรมเสี่ยงอะไรหรือเปล่าที่เป็นตัวกระตุ้น เป็นตัวทำลาย skin barrier ทำให้เกิดสภาวะผิวแพ้ง่ายเกิดขึ้น ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดผิวแพ้ง่ายเนี่ยทุกคนมันมีหลายสาเหตุมากๆ เอาเป็นว่าถ้าเราตื่นขึ้นมาเดินออกไปนอกบ้าน ปัจจัยรอบตัวเราทุกอย่างเนี่ยสามารถเกิดทำให้เกิดผิวแพ้ง่ายได้หมดเลย โดยเราจะแบ่งสาเหตุหลักๆ ของการทำให้เกิดผิวแพ้ง่ายเนี่ยเป็น 2 สาเหตุ ก็คือปัจจัยภายในก็คือภายในตัวเราเอง แล้วก็ปัจจัยภายนอก ซึ่งปัจจัยภายในเนี่ยโอ้โห ถ้าไล่มาคือเยอะมาก แต่ว่าที่เรารู้สึกว่ามันเอฟเฟกกับการที่ทำให้เกิดผิวแพ้ง่ายผิวแบบ sensitive มากที่สุดก็คือการนอนหลับหรือว่าความเครียด ถ้าสังเกตตัวเองดีๆนะทุกคน ถ้าวันไหนเราแบบนอนไม่เพียงพอนอนไม่ครบ 8 ชั่วโมง หรือว่านอนดึกจนเกินไปเนี่ย การที่เรานอนดึกเนี่ยทุกคนมันจะเป็นเหมือนเป็นการไปกระตุ้นฮอร์โมนแห่งความเครียดหรือว่า stress hormone ซึ่งเมื่อเรามีฮอร์โมนแห่งความเครียดเนี่ยมันจะทำให้แบบพวก skin barrier ผิวเราเนี่ยเกิดอาการแบบไม่สมดุลเกิดขึ้นทำลาย skin barrier ทำให้ skin barrier เราเนี่ยพังมากขึ้นแล้วก็น้ำจะระเหยออกจากผิวได้มากขึ้นทำให้แบบผิวแห้งแล้วก็ผิวไม่แข็งแรงแล้วก็เป็นที่มาของ sensitive skin ได้ รวมถึงความเครียด ส่วนปัจจัยภายนอกเนี่ยก็เป็นอะไรที่อยู่รอบตัวเราได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการที่เรานอนในห้องแอร์ที่อากาศแห้งจนเกินไป อากาศที่แห้งจนเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดอาการแห้งแล้วก็เกิดอาการแบบไม่สมดุลมากขึ้น แล้วก็จะทำให้เกิดอาการแบบผิวแพ้ง่ายได้ หรือว่าเมื่อเราก้าวเท้าออกไปข้างนอกทุกคน เราจะต้องใส่แมสตัวแมสเนี่ยเป็นตัวการที่สำคัญ เพราะแมสเนี่ยเมื่อเราใส่บนผิวนานๆ มันจะเกิดการเสียดสี แล้วก็จะทำให้แบบเฮ้ยทำร้ายผิวทำลาย skin barrier ทำลาย microbiome บนผิวได้ทำให้ผิวเราเกิดอาการระคายเคืองแล้วก็แพ้ง่าย และนอกจากแมสแล้วก็ยังมีพวกกลุ่มมลภาวะ PM ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น PM 10 PM 2.5 พวกนี้มันสามารถไปกระตุ้นให้เกิดการอักเสบของผิวได้หมดเลย แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยแพ้ง่าย แต่เราจะไปโฟกัสที่ PM 2.5 ตัว PM 2.5 เนี่ยทุกคนด้วยแบบขนาดอนุภาคมันแบบเล็กมากทำให้มันสามารถแบบแทรกซึมเข้าไปในรูขุมขนแล้วก็ผิวหนังเราได้ทำให้มันไปกระตุ้นการอักเสบ พอกระตุ้นการอักเสบแล้วก็จะไปทำให้แบบเอ้ย skin barrier เราจากที่มันแบบมันเรียงกันแบบชิดติดแบบเนี้ยมันก็จะโดนทำลายเละไปหมดเลย แล้วก็จะทำให้น้ำระเหยออกจากผิว และนอกจากนั้นมันยังไปกระตุ้นสารอนุมูลอิสระเพื่อแบบเฮ้ยทำลายเซลล์ผิวทำลาย DNA เราทำให้เกิดการ aging แล้วก็อักเสบได้ และอีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยที่ทุกคนรู้อยู่แล้วก็คือแสงแดด รังสี UVA UVB เนี่ยมันก็สามารถกระตุ้นให้เกิดผิวอักเสบได้ แล้วก็ทำร้ายแบบชั้นผิวแล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดอาการผิวแพ้ง่ายได้สังเกตง่ายๆนะทุกคนวันไหนที่เราไม่ทากันแดดแล้วแบบเฮ้ยเราออกแดดนานๆ โดยที่แบบไม่มีอะไรปกป้องเลยผิวเราจะมีอาการแดงแล้วก็อาการแสบดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิด sensitive skin ได้ ซึ่งทุกคนฟังมาถึงตอนนี้ก็คงจะได้ยินแบบ2 keyword หลักๆที่ปัจจัยภายในปัจจัยภายนอกเนี่ยมันสามารถทำลายแล้วก็ทำให้เกิดผลกระทบได้เยอะมาก นั่นก็คืออย่างแรก Skin Barrier อย่างที่ 2 ก็คือตัว Microbiome หลายคนก็คงจะงงว่า 2 อย่างนี้มันคืออะไร เดี๋ยวเราจะอธิบายสั้นๆ ให้เห็นภาพง่ายๆ ตัว Skin Barrier เนี่ยมันเป็นเหมือนเซลล์ผิวเราที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนกำแพงทุกคน กำแพงที่คอยปกป้องผิวเราปกป้องเมืองอ่ะผิวเราก็เป็นเหมือนเมืองดังนั้นเนี่ยตัวเนี้ยก็จะคอยปกป้องผิวเราตัว Skin Barrier และอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว Microbiome ทุกคนตัว Microbiome เนี่ยมันทำหน้าที่เป็นเหมือนทหาร เพราะว่าตัว Microbiome เนี่ยมันคือการอยู่ร่วมกันของพวกแบบแบคทีเรียเชื้อราแบบนี้ให้มันสมดุล เมื่อผิวเราสมดุลเราก็จะเหมือนแบบมีทหารบนผิวคอยปกป้องผิวเรา ถ้า2อย่างนี้แข็งแรงมันก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยสามารถต่อสู้กับสิ่งกระตุ้นได้ เดี๋ยวเราจะมาสรุปหลักการจัด skincare routine สำหรับผิวแพ้ง่ายเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยจดตามแล้วก็checklist ไปได้แบบง่ายๆเลยทุกคนเริ่มแรกข้อแรกเลย ข้อแรกเนี่ยด้วยความที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยมันเกิดจากการที่เรามีปัจจัยกระตุ้นทั้งปัจจัยภายในแล้วก็ปัจจัยภายนอก ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องหลีกเลี่ยงปัจจัยที่มากระตุ้นให้หมดเลย ใครที่นอนดึกก็พยายามนอนให้ตรงเวลาใครที่มีความเครียดก็พยายามแบบลดความเครียดลงทำจิตใจให้แบบเป็นอิสระปล่อยวาง ส่วนปัจจัยภายนอก ถ้าใครออกไปเจอแบบพวกฝุ่นรังสี UV อะไรแบบนี้เราก็แนะนำว่าควรจะปกป้องแล้วก็ป้องกันดีๆ อาจจะหาแบบพวกกันแดดหรือว่า skincare มาเสริมที่ช่วยในการแบบ anti pollution แล้วก็กันแดดรวมด้วยนั่นเอง ส่วนในเรื่องของแมสเนี่ยเราก็แนะนำว่าควรจะใช้แมสที่มันค่อนข้างแบบอ่อนนุ่ม ไม่แบบเสียดสีกับผิวเยอะ หรือว่าถ้าใครแบบไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยก็แนะนำว่าเอาทิชชู่ที่มันค่อนข้างอ่อนโยนแล้วก็นิ่มๆทุกคนมารอง1ชั้นแล้วก็ค่อยใส่แมสก็ได้ Checklist ข้อที่ 2 ก็คือเราต้องเน้นในเรื่องของความชุ่มชื้นกับเสริม skin barrier แบบที่บอกไปว่าส่วนใหญ่ผิวที่เราไม่แข็งแรงเนี่ยมันเป็นผลมาจากการที่กำแพงเมืองเราเนี่ยไม่แข็งแรงหรือว่า skin barrier เราเนี่ยค่อนข้างแบบไม่แข็งแรงดังนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยทำอะไรก็เกิดการแบบแดงง่าย แสบง่าย ผิวเราก็จะเกิดอาการแห้งเพราะว่าน้ำสามารถระเหยออกจากผิวเราได้ตลอดเวลา ดังนั้น keyword อย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือเราก็ควรจะเสริม moisturizer กับเสริม skin barrier เราเนี่ยให้แข็งแรง เป็นเหมือนการสร้างกำแพงผิวเราเนี่ยให้แข็งแรง checklist ข้อต่อมาเลย ถ้าผิวเรามีอาการแสบแดง รู้สึกว่าทาอะไรก็รู้สึกแสบเนี่ยเราก็แนะนำว่าควรจะเสริม skincare ที่ช่วยในเรื่องของ soothing ลดการอักเสบปลอบประโลมผิวได้ ไม่ว่าจะเป็น cica niacinamide หรือว่าในกลุ่ม Probiotic Fraction เนี่ยก็สามารถเอามาเสริมได้เหมือนกัน และในช่วงที่มีภาวะผิวแพ้ง่ายเนี่ยเราก็แนะนำว่าควรจะหลีกเลี่ยง skincare ในกลุ่มที่แบบเป็นกรดเปอร์เซ็นต์สูงๆ ไม่ว่าจะเป็น AHA BHA เปอร์เซ็นต์สูงๆไปก่อน หรือว่าในกลุ่มของเรตินอลเปอร์เซ็นต์สูงๆ เราก็แนะนำว่าควรจะงดไปก่อน พอผิวเราแข็งแรงเนี่ยก็สามารถกลับมาใช้ได้ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากเลยทุกคนก็คือการทากันแดด เพราะว่าแสงแดดรังสี UVA UVB เนี่ยมันก็สามารถกระตุ้นให้ผิวเกิดการอักเสบ แล้วก็เกิดผิวระคายเคือง แล้วก็เกิดเป็นผิวแพ้ง่ายได้ ดังนั้นเนี่ยเราก็ควรใช้กันแดดต่อให้เราแบบจะแสบยังไง เราก็ควรใช้กันแดด แต่ว่าควรมองหากันแดดที่ช่วยในการแบบเสริมความชุ่มชื้นได้ แล้วก็ลดการอักเสบได้ด้วย จากหลักการที่เราได้บอกไปนะทุกคนว่าเราจะเอาหลักการ less is more มาใช้ ดังนั้นเนี่ยเรามาเริ่มตั้งแต่การล้างหน้ากันเลยดีกว่า ซึ่งการล้างหน้าเนี่ยเราก็แนะนำว่าควรจะใช้โฟมล้างหน้าหรือว่า cleanser ที่มันแบบเป็นมิตรกับผิว เป็นมิตรกับ microbiome ไม่ทำลาย skin barrier เราแนะนำน้องคนนี้เลยก็คือตัว Oxe'cure Ultra Gentle Facial Cleanser ตัวนี้ข้อดีของเขาคืออย่างแรกเลยนะเขามี pH ที่มัน balance ก็คือ pH เนี่ยใกล้เคียงกับผิวมากๆ ดังนั้นเนี่ยไม่ทำลาย skin barrier ไม่ทำลาย microbiome แน่นอน และนอกจากนั้นเนี่ยเขายังมี ceramide ทั้งหมด 5 ชนิดด้วยกัน ที่จะมาช่วยในการเสริมชั้นผิว ceramide ไม่พอเขายังมีทั้งคอเลสเตอรอลแล้วก็fatty acid ก็คือครบทั้ง 3 อย่างที่จะมาเสริมชั้นผิวเสริม skin barrier ได้เลย และนอกจากนั้นเนี่ยเขายังมีเทคโนโลยีอื่น ๆ ที่มันมอบความชุ่มชื้นให้ผิวได้ดีมาก นั่นก็คือตัว TD Bio Micro Release ที่มันจะเป็นเหมือนแบบมอบความชุ่มชื้นปล่อยความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วเวลาเราล้างหน้าเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบทำตัวเป็นตาข่ายแบบปกป้องผิวคุมความชุ่มชื้นเอาไว้แล้วก็มอบความชุ่มชื้นให้ผิวได้ดีดังนั้นเนี่ยถ้าเราล้างหน้าไปเนี่ยตัวนี้ไม่ทำให้หน้าแห้งแน่นอน นอกจากนั้นเขายังมีตัว Oat Amino Micellar Complex อีกด้วยที่เป็นเหมือนแบบสารนำความสะอาดที่มันค่อนข้างอ่อนโยนกับผิวดังนั้นเนี่ยคนที่ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้เลยและที่สำคัญเนี่ยเป็นมิตรกับ microbiome แล้วก็ skin barrier แบบที่สุด เท่านั้นยังไม่พอนะทุกคนเขายังมีส่วนผสมของ bakuchiol Phytosqualene Cactus แล้วก็ Kakadu Plum Extract ที่จะมาเสริมฤทธิ์ในการเป็นสาร antioxidant แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้อีกด้วย ดังนั้นเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับผิวแพ้ง่ายเลย สามารถเอาไปแบบล้างหน้าใช้เป็น cleanser ได้เลย แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวหลังล้างเนี่ยไม่ทำให้ผิวแห้งเอียดตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่เราชอบมาก texture ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบเฮ้ยเป็นเจล แล้วก็เมื่อแบบแตกตัวแบบตีกับน้ำอ่ะมันจะมีความเป็นเหมือนฟองแบบเบาๆ ฟองอ่อนๆ ดังนั้นเนี่ยค่อนข้างอ่อนโยนกับผิวจริง ๆ ตัวนี้ ขั้นตอนต่อมาเราก็แนะนำว่าควรจะใช้เซรั่มที่มันช่วยในการเสริมโปรพรีไบโอติกแล้วก็หรือว่าเสริม microbiome ให้กับผิว นั่นก็คือตัว Oxe'cure Acne Defense Prebio Serum ซึ่งข้อดีของเขาเลยเนี่ยทุกคนเขาจะมีตัว encapsulated prebiotic ซึ่งใน prebiotic เนี่ยเขาจะมีส่วนผสมของพวกแบบอินูลินที่เป็นสาร prebiotic เป็นอาหารที่ดีให้กับแบคทีเรียบนผิว หรือว่าพูดง่ายๆ ก็คือเป็นเหมือนเสบียงให้กองทัพของเราบนผิวอะทุกคนทำให้ทหารบนผิวเรา microbiome ของผิวเราเนี่ยแข็งแรงมากๆ และนอกจากพรีไบโอติกที่อยู่ในแคปซูลแล้วเขายังมีส่วนผสมอื่นๆที่น่าสนใจมาก ในเรื่องของความชุ่มชื้นเนี่ยเขามี hyaluronic acid ถึง 8 โมเลกุลที่คอยมอบความชุ่มชื้นให้กับผิวทาไปเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวฟูดูสุขภาพดียิ่งขึ้น และนอกจากนั้นยังมีสารสกัดจากธรรมชาติ พวกแบบ botanical complex ต่างๆ ที่ช่วยในการแบบลดการอักเสบปลอบประโลมผิว แล้วก็เป็นเหมือนสาร antioxidant ที่ดีให้กับผิวอีกด้วย และนอกจากนั้นนะทุกคนเขายังมีตัว tea tree oil ที่มาเสริมฤทธิ์ในการแบบลดการอักเสบยับยั้งแบคทีเรียให้กับผิว และยังมีตัว Pistacia lenticus ที่มาเสริมฤทธิ์ในการเหมือนปรับสมดุลน้ำมันบนผิวทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดความสมดุลหน้ามันลดลงได้อีกด้วย ดังนั้นเนี่ยตัวนี้จะมีประโยชน์ค่อนข้างครอบคลุมเลยนะ ทั้งแบบเฮ้ยเสริม microbiome ลดการอักเสบให้ความชุ่มชื้นเป็นสาร antioxidant ก็เป็นเซรั่มอีกตัวหนึ่งที่เราใช้แล้วเนี่ยมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยแข็งแรงยิ่งขึ้นทหารบนผิวเราเนี่ยแข็งแรงยิ่งขึ้นได้ Texture ของน้องเขาเนี่ยทุกคนมันก็จะเป็นเหมือนแบบเนื้อเซรั่มใช้ง่ายมากๆเลยก็คือเกลี่ยง่ายและที่สำคัญเนี่ยสามารถใช้ได้เช้าเย็นแล้วก็แบบไม่ทำให้ผิวระคายเคืองด้วยเนี่ยเกลี่ยง่ายมากทุกคนคือ feel good แล้วก็แบบไม่เหนียวเหนอะหนะเราว่าน้องคนนี้สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวเลย ขั้นตอนต่อมาหลังจากที่เราลงเซรั่มไปเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยที่เป็น key สำคัญอีก key หนึ่งก็คือการเสริม moisturizer ให้กับผิวไปด้วย เพราะว่าผิวเราถ้าเราอยากให้ผิวแข็งแรงสิ่งหนึ่งที่สำคัญพอๆกันก็คือการเสริม moisturizer แล้วก็การเสริมเกราะให้กับผิว ดังนั้นทุกคนก็ไปสามารถหาเลือกใช้ตัว moisturizer ที่ทุกคนชอบ texture ที่ชอบได้เลย ส่วนขั้นตอนสุดท้ายก็คือ sunscreen แบบที่บอกไปว่าต่อให้เรามีปัญหาผิวแบบไหน การใช้กันแดดเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ดังนั้นการใช้ sunscreen เนี่ยจึงเป็นสิ่งที่เราแนะนำมากๆสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย เพราะแบบที่บอกไปว่ารังสี UVA UVB เนี่ยมันสามารถกระตุ้นให้เกิดการแบบเกิดผิว sensitive ได้เหมือนกันอ่ะทุกคนและนี่ก็เป็นวิธีการจัด skincare routine สำหรับใครที่แบบเฮ้ยเป็นผิวแพ้ง่ายหรือว่า sensitive skin สามารถไปลองทำตามกันได้เลย บอกเลยว่าถ้าทำตามนี้แบบใช้ต่อเนื่องไปประมาณ 4 สัปดาห์ขึ้นไปเนี่ยเห็นผลแน่นอนผิวเราจะแข็งแรงขึ้นแน่นอน ส่วนใครมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับหลักการจัด skincare เกี่ยวกับผิว sensitive skin หรือว่าแบบสงสัยใน product ตัวไหนของ Oxe'cure ที่เรารีวิวไปวันนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาถามใต้คลิปได้เลย สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง EB บ้าบอด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้เราก็ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย